อันนี้คือห้องเล็กนะคะ
ใช่ค่ะ ภาษาอังกฤษก็เรียกว่าห้องเล็ก
<laughs> อันนั้นยังมีห้องภาษาอังกฤษเลยที่เธอพูดว่าอะไรนะ
อันนั้น master นะคะอันนี้เป็น small room แล้วกันค่ะเป็นห้องเล็กเนาะโอเคค่ะมา
small room นะคะ อันนี้เหมือนแบบว่าเตียงเล็กๆ
ก็จะเป็นเตียงคู่นะคะ ซึ่งเตียงอ่ะสังเกตได้ว่าเตียงจะยับแล้วเนื่องจากป้ากั้งเอาผู้มาลงแล้วนะคะเรียบร้อย
เธอมันได้จังหวะดีมากเลยนะลองสปริงดูว่ามันสปริงใช้ได้ไหม
ใช่ อันนี้ก็เป็นห้องเล็กนะคะ เป็นเตียงคู่เผื่อว่าป้ากั้งจะเอาผู้มาคู่หนึ่งแล้ว
คงไม่มีวันน่ะ
เดี๋ยวลูกสาวก็ลูกสาวอีกเตียงหนึ่งนะคะกับช่างกล้อง
กูตั้งกล้องไว้หมดทุกกล้องอ่ะแหละทุกห้องเลยดูซิว่ามันจะยังไงกัน
แล้วก็ส่วนนี้ก็จะเป็นห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำรวม
ยังไงต่อดีล่ะก็ครบแล้วเนาะ
ก็ ครบแล้วเดี๋ยวเรารอเซอร์ไพรส์นะคะ จากคู่บ่าวสาวโอ้ยไม่ใช่คู่รัก
แล้วดูซิว่าเปิดประตู คู่รักเดี๋ยวนางเปิดประตูมาดูซิว่านางจะอาการนางจะเป็นยังไงร้องไห้ไหมอะไรไหมดูซิว่าอยากรู้ว่านางจะมีความรู้สึกยังไงสำหรับที่เพื่อนๆน้องๆลูกๆที่ทำให้นางเนี่ยนางจะมีความรู้สึกยังไงบ้างนะคะ
ใช่ อันนี้บอกก่อนเลยนะว่าซัมมี่มาเซอร์ไพรส์แอลยังไม่รู้เลยนะ
จริงนางไม่รู้นะว่ามีพิธีกรเนี่ย
ป้ากั้งบอกว่าไม่รู้ ไม่รู้
นางไม่รู้ว่ามีพิธีกรมาอีกคนนึง
อันนี้ก็คือแบบแอบมาเซอร์ไพรส์นางเลย
ใช่ดูซิว่านางจะร้องกรีดการ์ดไหมหรือมันจะร้องสีสาดยังไม่รู้นะคะลองติดตามดูค่ะ
ตอนนี้ถึงโรงแรมแล้วนะคะวันนี้เราก็จะมาดินเนอร์กัน วันนี้เราจะมาดินเนอร์กันนะคะ ตัวเองหยิบรองเท้าส้นสูงให้หน่อย ใส่รองเท้านี้ไม่ไหวอะเก็บกุญแจไว้เลยอะหยิบส้นสูงแล้ว วันนี้คุณผู้ชายเขาจะตามใจหนึ่งวันนะคะ อุ๊ย คุณผู้ชายเขาจะตามใจหนึ่งวันตอนนี้
แต่จริงๆไม่ต้องก็ได้เอง
แต่จริงๆไม่ต้องก็ได้ ดอกไม้มาเซอร์ไพรส์ให้นะคะ ตอนแรกเกือบโปะแล้วนะคะ คุณผู้ชาย เป็นไงบ้างคะ รู้สึกยังไงบ้างคะ คุณผู้ชายถ่ายรูปใหญ่เลย อันนี้ก็จะเป็นส่วนหนึ่งเท่านั้นนะคะ อันนี้เป็นแค่ส่วนหนึ่ง ปิดรถเลยค่ะ อันนี้ถึงบอกว่าอันนี้ดอกไม้จากครัวกุ๊กไก่ตอนกลับมาถ่ายอีกใช่ไหม ครัวกุ๊กไก่นะคะ
หอมกัน
หอมกัน โรงแรมนะคะ แกนอุณหภูมิด้วย โอเคปะ ขึ้นลิฟต์ไปชั้นบน ถึงแล้วค่ะ ตอนนี้คือถึงแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะดินเนอร์กัน2คนกับแอนนะคะ วันนี้ แต่เราจะมีเซอร์ไพรส์อีกหนึ่งเซอร์ไพรส์นะคะไป มานั่งฝั่งนี้ปะออกมาดูวิวใช่ไหม
ฝั่งนั้นมันก็ไม่เห็นอะไรไง
สวยมากอุ้ยผู้ชายหล่อมากเลยค่ะ เจอเซอร์ไพรส์แรกเป็นไงบ้าง
ประทับใจมาก
ประทับใจมากใช่ไหมรักไหมรักไหม
ถ้าทำขนาดนี้ไม่รักก็ไม่รู้จะพูดยังไงแล้ว
เออ
ขออนุญาตเสิร์ฟ welcome drink ค่ะ
ครับ
ค่ะ
เป็นมานั่ง
ขอบคุณค่ะ
เออห้องน้ำอยู่ตรงไหนฮะ
ห้องน้ำอยู่ด้านล่างค่ะ ลงไปแล้วก็เลี้ยวซ้าย
เดี๋ยวงั้นเดี๋ยวเขาไปเข้าห้องน้ำแป๊บนึง
โอเค เป็นไงบ้างคะอร่อยไหมคะ
ขากลับต้องไปแวะฟู้ดแลนด์
เหรอ <chuckles> โอ้โฮแซลมอนของโปรดเลยนะ
ถ่ายรูปไว้หน่อยไหม
ถ่ายรูปไว้หน่อยใช่ไหมอาหารมีทั้งหมด5เซตอันนี้เซตที่2นะคะอันนั้นเซตแรกอ๋อหอยคือเซตแรกใช่ไหมอันนี้คือเซตที่2เหลืออีก3เซตนะคะกินเสร็จแล้วจะนั่งชมวิวต่อหรือกลับเลย
หอยกับคนหนึ่งเปล่า สักแป๊บหนึ่ง
สักแป๊บหนึ่งแล้วค่อยกลับใช่ไหม
แหมตั้ง7,500
<chuckles> ขอบคุณนะคะวาเลนไทน์ที่เอามาให้อะเสี่ยเออ
ครับ
โอเค
จ้ะอุ้ยเสียงดัง
ไม่เป็นไร วันนี้มีความสุขนะวันนี้มีความสุข
ผมรบกวนขอช้อนหน่อยได้ไหมฮะ
อ๋อได้ค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะ
ตัวนี้นะคะจะเป็น lobster นะคะ ส่วนทางด้านนี้จะเป็น Confidence นะคะ แล้วก็จะมีเป็น Swiss mashed potato นะคะ ส่วนตัวซอสจะเป็น Juice of lobster sauce นะคะ มีพัวได้เลยไหมคะ
โรยได้เลยครับ
ได้ค่ะ
โอ้โฮ
ทานให้อร่อยค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ อืมฟักทอง
เฮ้ย จริงเหรอ
แต่ฟักทองอย่างนี้กินได้
รีวิวสิรีวิวดิอะที่รักกินสิแบบเออเป็นยังไงบ้าง
เขาป้อนกันเตงก่อน
โอ๊ยป้อนเขาด้วยเหรออุ๊ยไหนลองป้อนเราก็ไม่ต้องมอง
อ๋อมันหยดแล้วไปไหม อันนี้คือ สงสัยจะคำใหญ่ไปหน่อย
พี่มีน้ำเปล่ากับเป๊ปซี่นะคะ
มีค่ะ เอาเป็นน้ำเปล่าขวดหนึ่งนะคะ รับเป็นโค้กหรือโค้กซีโร่ดีคะ
โค้กซีโร่
ได้ค่ะ เป็นน้ำเปล่าขวดหนึ่งซีโร่ขวดหนึ่ง
แล้วก็นั่งมองวิวแบบอื้อฮือเป็นไงบ้างคะ
ใช้ได้ครับ
ขอตัวไปทานก่อนนะคะ ค่ะดูวิวดิสวยมากวันวาเลนไทน์ตัวเองอย่าไปพิงนะกลัว
ทำไมอ่ะอ๋อไม่มันมีอีกชั้นหนึ่งอยู่แล้ว
เขากลัว รู้แล้วเขากลัวเขากลัวความสูง
ว่า ไม่นี่ไงมันเรา
รู้แล้วแต่เขาก็กลัวอยู่ดีอะอุ๊ยขนลุกวิวตรงนี้เลิศใช่ไหม
ตรงนี้ไม่ใช่ตรงนู้นนะ
Outdoor ตรงเนี้ย
เออตรงนี้คือแบบได้สุด
ตัวเองตรงนี้ outdoor ได้ไหม
ได้หมดแหละ อยู่ที่ว่า
เดี๋ยวเราไปถ่ายรูปที่รถกันต่อ
ดับแสงเถอะ
ตัวเองอิ่มไหมคะวันนี้ฮะ
ไม่เลย ไม่เลยไม่ถึงครึ่งท้อง เดี๋ยวเราไปกินข้าวต่อ
ไปกินข้าวที่ไหนต่อกันดี
ที่ไหนก็ได้
ที่นี่5 จาน5 เซตเลยนะ ไม่อิ่มหรอกะเพรา
5 เซต5 เซต 7,500
แล้วเราไปไหนต่อตัวเอง
ไม่รู้เลย
มันต้อง feel ธรรมชาติ
ขอให้แบบว่าดาดฟ้าอย่างนี้ก็สวย
ไปที่ลิฟต์เราไปที่ลิฟต์กันเถอะ
ถ่ายตอนจูบกัน
เอาใหม่เอาใหม่ขอลองตา ตัวเอง รักไหมรักไหม
รักสิช็อตอีกแล้ว รอบที่6ของวันนี้ ลิฟต์นี้ลิฟต์เรา เฉยไปเรื่อย
เฉยเก่งมาก งงมาก
เอามาดิ
ไปหนูไปถ่ายรูปที่รถก่อน
เห็นปะมันก็คืออ้างไปเรื่อย
ก็เดี๋ยวที่รถอ่ะเขาจะปะ
อ้างไปทั่วตอนแรกบอกกินเสร็จก่อนพอกินเสร็จก่อนเก็บตังค์เข้าในกระเป๋าพอเก็บตังค์เข้าในกระเป๋าอ่ะลงไปตรงดาดฟ้า แล้วพอตรงดาดฟ้าแม่งไปในรถอีก
อย่าดุเขาดิวาเลนไทน์
ครับ
อย่าดุเขา
ไม่เป็นคำพูดเลย
ปะ เป็นไงบ้างคะ
แต่รูปนี้อ้วน
เป็นไงบ้างคะเปิดมาเห็นอันเนี้ยแล้วเป็นไงบ้างตัวเอง
ประทับใจ
ประทับใจใช่ไหมแล้วตัวเองคิดว่าเขาทำให้ไหมแบบเนี้ย
ไม่รู้อ่ะเนี่ยไม่รู้แต่คือจริงๆอ่ะถ้าเป็นช่อเฉยแต่เนี้ยประทับใจกว่า
โอ้ยอันนี้ประทับใจกว่าใช่ไหมตัวเองเขารัก
จริงๆเอาวันหลังไม่ต้องก็ได้ที่รักเพราะมันใช้ประโยชน์ไม่ได้ไง
แต่รู้ไหมเขารักรถขนาดไหนขยะยังไม่ได้ขึ้นอันเนี้ยมันต้องเปื้อน
แค่ดอกไม้เนาะ
ตัวเองมันมีกระทงกระถางมีอะไรมาหมดเลยนะมันไม่ได้แบบแค่นู่นแค่นี่นะเนี่ยต้องถ่ายรูปก่อนที่ดอกไม้จะเหี่ยวเข้าใจปะรักมากขนาดไหนอะดูดิเราต้องถ่ายคู่กับรถด้วยต้องเรียกพี่เขามาเพราะว่าปีหนึ่งครั้งหนึ่งนะไม่ได้แบบนี้บ่อยๆนะจ๊ะ
เดินไปเดินมาทำไมอะ
ตัวเองไปเลยไปบอกไปเป็นเพื่อนก่อนดิ
ไม่ใช่ก็คือจะเข้าไปทำไมอะที่รัก
มันอยู่เข้ามาก่อน
ไม่มันไม่ต้องเข้าไปเองคือฟังนะเดี๋ยวเราขับรถไปลงตรงหน้าโรงแรมตรงล็อบบี้
คือเขาเปิดห้อง
แล้วที่รักก็เข้าไป ไม่เปิด
รู้แล้วมาก่อน
เขาไม่เปิดเขาไม่ชอบโรงแรม
อะไรนะ
เขาไม่ชอบโรงแรมในกรุงเทพอย่าบอกว่าเปิด
ตัวเอง
ขอหน่อยสิเร็วๆ
อะไร
เร็วๆเขาเริ่มตื่นเต้นแล้วเนี่ย
ตัวเองจะหน่อยเขาอ่ะ
หน่อยเรื่องอะไร
ตัวเองบอกไม่ชอบ feel ตัวเองไม่ชอบ feel โรงแรมตัวเองจะหน่อยเขาเมื่อกี้เขาเสียใจ
ไม่คือละเท่าไหร่ที่เนี่ยคือละเท่าไหร่
1,300 2,000
ไม่จริงไม่จริงอย่ามาโกหกจะมีอย่างต่ำมันต้อง 3,000 มันจะมา 1,300 ได้ไงแม่งแค่น้ำเปล่ามันยัง80เลย
เปิดไปจิบไวน์สองคน
โอ้โห1,200 2-3,000คืนนึงให้เขา search ปะเท่าไหร่นะ2,300เมื่อกี้บอก1,200 1,300เห็นปะแล้วเมื่อกี้เราจอดรถตรงนู้นได้หรอ
แป๊บนึงดูห้องก่อน
คือเตงไม่บอกเขาเราว่าจะเปิดห้องถ้าเปิดห้องเนี่ยที่รักฟังนะถ้าเปิดห้องเขาจะได้เตรียมเสื้อผ้ามานี่เราไม่ได้เตรียมอะไรกันมาเลยอ่ะ
ใครไปไหนไฟอ่ะไม่เป็นไรลูกสาว เปิดห้อง
มีอาหารเช้าปะเนี่ย
มี
เออฉันอยู่ไปไหนๆก็ไหนๆละ
ขอประตูก่อนเวลามันจริง
อ๋อทำไม
ใช่เปล่าวะใส่ผิดอันนั้นลูกศรลง
เปิดไปห้องใครห้อง
ไม่แล้วดึงขึ้นดิ
ไม่มันต้องไอ้นี่ก่อนเหงื่อแตกแล้ว เฮ้ยตกใจ
เดี๋ยวของกูอ่ะไม่แตกอยู่ในมือเนี่ย
Uh-huh, this my shit. All the girls stomp your feet like this.
ตายแล้ว
Happy Valentine
เมื่อกี้ไม่เปิดออกมาตกใจไอ้แบบนี้อะไรวะ
ไอ้ค่าห้องกี่บาทอ่ะดูดิไม่ได้เตรียม
อาหารกล้องมาทางนี้ค่ะสะพายเรียบร้อยแล้วนะคะแต่มีสะพายยิ่งกว่าวันนี้เรามีพิธีกร2คนนะคะมีพิธีกรรับเชิญค่ะ
ก็เซอร์ไพรส์แอลลี่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ
ใช่
ตื่นเต้นไหมล่ะอุตส่าห์แบบว่า
จะบอกเลยให้มีตื่นเต้นกว่านี้อีกอ่ะแต่ไม่บอกว่ามันจะมีอะไรไม่บอกค่ะ
ตัวเองงั้นเรา
สำรวจดูเอาเอง
นี่ทุกคนหันมาดูนี่ค่ะตัวเองระวัง ตื่นเต้นมาก
เออจริง
เมื่อกี้วิ่งขึ้นไปลูกโป่ง
เป็นยังไงบ้างตัวเอง
ทำใจมาก
หอมแก้มโชว์
หอมแก้มโชว์ค่ะ
เนี่ยลูกโป่ง หันไปมาดูสิ
แต่โตแล้วเหมือนแบบรู้ พี่วีแล้วไม่นางการทักทายด้วยไง
เออเห็นไหมอะไรนะ
เปล่าไม่มีอะไรเดินไปเดินสำรวจดูสิเอากล้องมานี้เอากล้องมานี้เดี๋ยวฉันจะถือเองเอาไปสำรวจเอาเลยไปสำรวจเอาเลยอยากให้สำรวจ
ห้องตัวเองอุ้ย มันต้องมีอะไรแน่เลยเรื่องอย่าเพิ่ง
ไม่มี
ไปเถอะไม่มีแกล้งคนไว้เยอะกลัว
ไม่มี ไปเร็ว
ตัวเองคนให้หมดก่อน
ไปเร็ว
ไป
ไปดูไม่มี
อ่ะดี
นู่นเขาเจอแล้ว
ไม่แต่ของเขามีอยู่แล้ววันนี้อย่าเพิ่มเพราะว่าไม่มีเวลาซื้อ
<laughs>
รงแรมกว้างเนาะ
อะไรไหนมีอะไรเซอร์ไพรส์
ไม่มีก็จะเก็บไว้ฉันจะมาเก็บอีกทีคือตอนเช้าเออฉันจะมาตามเก็บอีกทีคือตอนเช้า
เหมือนจะส่งตัวเข้าหอยังไงก็ไม่รู้
อ่ะกูขอสัมภาษณ์เลยแต่งเมื่อไหร่คะ
ยังไม่รู้เลย
แต่งเมื่อไหร่อ๋อต้องไปถ่ายพรีเวดดิ้งก่อนเนาะ
อันนี้ต้องขอบคุณพี่ไก่ด้วยนะคะพี่ไก่
สวยมากเลยอ่ะ
L and Food L and Food นะคะ
อันนี้ L and Put
วันนี้ให้มาส่งตัวเข้าหอค่ะ
ดอกไม้เข้าด้วยได้ไหมอ่ะ
โอ้ย
วันนี้นะคะ
กูอยากมี moment แบบนี้มั้งจัง
ห่วงโทรศัพท์ไม่ยอมให้จับเนี่ยเราก็กลัวจับแล้วมันจะโป๊ะ
ใช่ต้องเตรียมการกันนะคะ
จับแล้วมันจะโป๊ะไม่อยาก
ปาร์ตี้เริ่มได้ เฮ้ยต้องมีน้องแน่เลยอ่ะ
เดี๋ยวไม่ไปเตรียมไง
เอา
วันนี้นะคะเราก็เซอร์ไพรส์ทั้งคู่เป็นที่เรียบร้อย
เรียบร้อยแล้ว
เราจะมาสัมภาษณ์ความรู้สึเนาะว่าแบบ
รู้สึก ใช่กูอะปลื้มปิ่มกูเหมือนกับว่ากูอะเป็นแอลลี่ยังไงกูไม่รู้อ่ะ
สัมภาษณ์แอลก่อนละกัน
เออมีความรู้สึกไงบ้างวัน
มีความสุขแล้วก็อิ่มมากไปกินอาหารมาบนชั้น
อิ่ม
สูงที่สุดเป็นอาหาร
เหรอวิวสวยไหม
วิวสวยมากเห็นรอบเมือง
แล้วนี่ล่ะมีความรู้สึกยังไงบ้างเหงื่อแตกเลยอ่ะ
มาอยู่ตรงนี้ค่ะป้ามาอยู่ตรงนี้ค่ะ
อาหารเฉยๆฮะเพราะว่าไม่อิ่มมันน้อยไป แต่ว่าวิวกับบรรยากาศแล้วก็วันนี้แบบเซอร์ไพรส์ก็รู้สึกพิเศษมากครับผม
เซอร์ไพรส์แรกเซอร์ไพรส์อะไร
ดอกไม้ไงแต่อันนี้เซอร์ไพรส์กว่านี่ชอบมากกว่าดูอบอุ่นดูทุกคนแบบว่า
ในรถดอกไม้ในรถใช่ไหมอันแรก
ใช่เอาเป็นแบบดอกไม้จากตอนแรกนี่คือรู้สึกแบบรู้สึกดีเฉยๆไปเลยเจออันนี้เมื่อกี้
นี่ทีมงานตั้งใจทำเลยนะ
เมื่อกี้แบบว่าทุกคนไงอยู่กันทุกคน
กั้งมารอแต่
ตั้งแต่6 โมงใช่เดี๋ยวมากัน2คนเนี่ย
เวลาตื่น
ประเด็นคือเนี่ยจะไปดินเนอร์กับผู้นี่ไม่ได้ไปเลยนางลากนี่มาแกงผู้นี่เลยส่งดอกไม้มาให้แทนดูสิ
ใช่ไปรับนางมา
บอกว่า
ตั้งแต่เมื่อเช้าแล้วไป
เพื่อนสาวอะไรเงี้ยเพราะว่าแบบล้างอาถรรพ์ในระยะเวลากี่ปีนะ ที่เพื่อนไม่มีหลวงกี่ปีนะ
5 ปี
5 ปี
5 ปีแล้วนะ
5 ปีแล้วนะที่แอลลี่โสดปีนี้คือล้างอาถรรพ์แล้ว
แต่แซมมี่มีตลอด
อันนี้อยากให้อวยพรซึ่งกันและกันเนี่ยอยากให้อวยพรให้พุทธพุทธก็อวยพรให้แอล
ไม่ต้องอวยพรดีกว่า
ทำไมล่ะ
รู้สึกดีกว่า
เออใช่
แบบว่ารู้สึก
ให้ผู้ชายก่อนให้ผู้ชายก่อนให้ผู้ชายก่อน
เอาตอนนี้อะครับ
ใช่
รู้สึกประทับใจแล้วก็มีความสุขมากครับ
รักแอลไหม
พี่ทำขนาดนี้ก็ต้องรัก
เอ้ย
รู้สึกพิเศษ
รักแล้วต้องทำยังไงอะทำแล้วทำยังไงล่ะ
โอ้ยอัดด้วย
แล้วต้องทำยังไง
วันนี้วันวาเลนไทน์รักแล้ว
ใช่รักแล้วต้องทำยังไง กูอยากจะเป็นแอลตอนนี้มากเลยอะ ตอนนี้มากเลยอะ
ฉันให้ตายดีกว่า
โอ๊ยโอ๊ย โอ๊ย
วันนี้ก็มีความสุขค่ะมีความสุขมากแฟนจ่ายเงิน
โอ้ย ขอถามหน่อยเม็ดเงินข้างบนหมดไปกี่ตังค์คะกระเป๋าแบนหรือเปล่า
ก็ประมาณเกือบ 8,000 นะครับ
โอ้ย
เบา
เบา แต่ถ้าเป็นกูล่ะรวงค่ะ
แต่เซอร์ไพรส์วันนี้เราทำเซอร์ไพรส์สำเร็จไหม
มากเกือบไม่สำเร็จเพราะเห็นพี่บีแอบเห็นพี่บีแบบว่า
ตัวการอยู่ไหนคะที่เกือบไม่สำเร็จ
มาช้า
โอ๊ยโอ๊ยเดี๋ยวก่อนค่ะวาเลนไทน์ซานตาคลอสมาได้ยังไงคะ
มาผิดธีมเนี่ย มาผิดธีม
นี่วาเลนไทน์นะคะ
หิวข้าวไม่ได้ไปไหว้เจ้านะจ๊ะเพราะเจ้าปิดแล้ว
ไหนบอก24 ชั่วโมง
เอาละค่ะ
หนึ่งมาเลย
เอายังไงต่อ
เดี๋ยวเราไปดูห้องนู้นห้องนู้นลูกโป่งแพงมาก
ใช่ใช่ใช่ไปดูลูกโป่ง
ไม่อยากบอกเยอะเดี๋ยวโดนบ่น
แตกไปหลายใบแล้วเหรอ
ลูกโป่งหมดเป็นหมื่น
มีดอกไม้เอาอันนี้ดีกว่า
ลูกโป่งหมดเป็นหมื่นนะ
เดี๋ยวเขามีให้ตัวเอง
อ่ะทะเลาะกันแล้วค่ะ
วี happy แทนค่ะ อยากจะมีคู่กับเขาเหมือนกันนะแต่ตอนนี้อายุ 40 กว่าแล้วก็ยังหาไม่ได้เลยเคยมีแล้วก็หาไม่ได้โควิดก็มาดูสิ วันนี้มาในธีมชุดสีชมพู
เตรียมตัวตั้งแต่กี่โมง
อุ้ยเตรียมตัวตั้งแต่6 โมงค่ะซับหน้าค่ะโขกหน้าค่ะดึงหนวดก่อนค่ะอันดับแรกแล้วก็ลงพื้นค่ะแล้วก็แต่งหน้าแต่งหน้าค่ะต้นขนตาหลุดแล้วจ้าตอนนี้
คือแบบคิดคอนเทนต์กระทันหัน
ใช่ ทำเพื่อแอลลี่
เอลลี่สู่พี่มอนหน่อยเลย
ไปสัมภาษณ์คนต่อไปค่ะคนดูแลเรื่องดอกกุหลาบหลังรถนะคะสวยมากแล้วก็ บนเตียงนะคะดอกพี่ไก่เป็นไง
ได้รับโจทย์แบบด่วนนะคะกระทันหันเมื่อคืนต้องไปซื้อดอกไม้ปากคอแบบกระทันหันมากแต่เมื่อคืนแต่เมื่อวานนะคะเตรียมตัวพร้อมวันนี้ดีใจมากที่ลูกสาวนะคะมีความรักและทันวันวาเลนไทน์พอดีเป็นสิ่งที่เขาแบบสรรหามานานแล้วแล้วตอนนี้ก็ได้ประสบผลสำเร็จแล้วนะคะดีใจด้วยค่ะ
พี่ไก่ขอบคุณนะสนใจนะให้พี่ไก่เป็น organize นะคะเกี่ยวกับพวกดอกกุหลาบต่อพี่ไก่ได้เลยนะคะ
ได้ทุกอย่างค่ะ
เดี๋ยวทิ้งเฟซบุ๊กพี่ไก่ไว้นะคะจัดดอกไม้หลังรถแล้วก็บนเตียงนู่นนี่นั่นติดต่อได้เลยค่ะโอเคขอบคุณนะคะพี่ไก่
ค่ะ
แล้วก็
นู่น
อ่ะ
เตรียมตัวตอนเย็นแต่จริงๆจะบอกว่าวันนี้นัดกับแฟนว่าจะไปกินข้าวข้างนอกแต่ว่าต้องเทเพราะว่างานนี้สำคัญมาก เพราะนานๆทีแม่จะมีความรัก
ถึงนี่กี่โมง
มาถึงนี่2 ทุ่มใช่ไหม2 ทุ่มถึง2 ทุ่มก็เลยมาเตรียมการช่วยแบบจัดแจงนู่นนี่นั่น
อวยพรความรักพี่หน่อยสิ
ก็ขอให้
ความรักคบนานๆเหมือนลูกสาว 7-8 ปี
จริงจริงๆจะบอกว่าพี่แอลลี่ก็ทำดีอยู่แล้ว ดูแลแฟนดีทุกอย่าง ก็ขอให้ความรักเหมือนแบบว่าอยู่ไปกันนานๆอะไรอย่างเงี้ยรักกันนานๆมีความสุขมากๆนะคะ
เดี๋ยวไปสัมภาษณ์คนต่อไป คนนี้เป็นคนที่จองห้องให้นะคะ แล้วก็ดำเนินเรื่องอะไรหลาย ๆ อย่างให้ด้วยนะคะ เป็นไงบ้างคะจองห้องให้ตั้งแต่เมื่อคืน
ก็กระทันหันอยู่นะคะ แล้วก็
ค่าห้องกี่บาทอะบอกไปก่อน
ค่าห้องมีโปรโมชั่นค่ะ เหลือ 2,000 ประมาณ 2,400 ค่ะ จากปกติค่าห้องประมาณ 5,000 กว่า ดีใจค่ะ มีคนดูแลพี่สาวและเห็นพี่สาวมาตั้งแต่ 15 16
อายุ 15 16
ตอนนี้พี่สาวมีคนดูแลแทนแล้ว
ต้องรอดูต่อไป
ขอให้รักกันมากๆนะเจ๊
น้องก็เหมือนกันไหนแฟนน้องนะ
แฟนน้องไปซื้อของพี่
อ๋อ โอเค เดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์มีเดี๋ยวจัดมา
พร้อมกัน
ทีละคน
อย่าเพิ่งแย่งซีน
วันนี้เพื่อนเลิกงานกสิกรใช่ไหมคะสาขาไอทีสแควร์ปะ
ค่ะ ก็รีบมานะคะ เป็นวันพิเศษ ไม่ต้องปิดแมสค่ะเพราะช่วงนี้เนาะคุยกันแบบปิดแมสนะคะ ก็ยินดีด้วยในวันวาเลนไทน์วันนี้ก็มาแสดงความยินดีกับเพื่อนนะคะวันนานๆทีเนาะจะมี moment แบบว่าแบบแบบน่ารักอย่างเงี้ยเนาะเราก็ชอบรู้สึกตื่นเต้นมากรีบมาโป๊ะไม่โป๊ะไม่รู้มาแบบแว้นกันสุดเปิงเวอร์ งานจะเสร็จอยู่แล้วเกือบโป๊ะเลย ใช่ก็สนุกมากวันนี้เพื่อนสวยมากเลยนะคะ วันนี้ก็อวยพรให้พุทธกับแอลนะคะ ก็รักกันนานๆค่อยๆคุยนะคะ แล้วก็เข้าใจซึ่งกันและกันมากๆนะคะ
ขอบคุณนะคะ ลืมฝากแลกเหรียญนะเหรียญ10อ่ะ
โอ้ลืม
ต่อไป
ค่ะวันนี้ก็แยกร่างทำตัวไม่ถูกเลย เพื่อนก็ต้องอยากกินแต่นี่เป็นกลาง นี่ก็รีบบอกให้มันไปกินก่อน แล้วค่อยมาที่นี่เอานี่ก็ต้องวิ่งเพราะ take care feel ไม่วัดปิดไม่ได้ตั้งใจวัดปิดมีลูกจริงยืนยัน แต่ก็ไม่ได้ไม่ต้องบอกก่อนไงว่าสาเหตุที่มาสาย อวยพรอวยพรอวยพรก็ขอให้นะคะรักกันนานๆนะแล้วก็อยู่กันแบบว่าเป็นเหมือนเรียกว่ากิ่งทองใบหยก แล้วก็อย่าทะเลาะกันนะคะ อยู่ด้วยกันนานๆเข้าใจกันค่ะ สู้ๆ
ขอบคุณนะคะ
ค่ะ
แซมมี่มากี่โมงแซมมี่
วันนี้ต้องบอกก่อนเลยว่ามากับป้ากั้งตั้งแต่ประมาณทุ่มหนึ่งเนาะเรามาถึงที่นี่แต่ทุ่มหนึ่งแล้วก็ป้ากั้งบอกว่าเนี่ยยังแบบไม่มีใครมาเลย ก็เลยพาป้ากั้งไปกินของหวานก่อนนะคะแถวแถวจุฬาค่ะ แล้วก็ค่อยตามมาที่นี่ค่ะป้ากั้งบอกว่าเนี่ยเธอต้องมานะต้องมาเซอร์ไพรส์แอลลี่แซมมี่ก็เลยบอกโอเคได้เพราะว่าเพื่อนสาวอะไม่เหงาอีกต่อไปเพื่อนสาวก็จะมีหลัวผูแล้วนะคะแล้วก็เลยแบบดีใจมากก็เลยมาเซอร์ไพรส์เพื่อน ก็ขอให้แอลลี่นะคะกับแฟนรักกันนานๆนะคะ แล้วก็มีอะไรก็ใช้อย่าใช้อารมณ์นะคะ ใช้แบบเหตุผลคุยกันนะคะ
ขอบคุณนะแซมมี่ หิวอะไรสั่งเลยลูกสาวโทรสั่งดิถามดิว่ามีข้าวเปล่าเรียก LINE MAN เลยสั่งเลย แล้ววันนี้ก็สนุกมาก เอ้าตัวเองกอดพี่กั้งเลยเหรอ
อุ้ย กูดีใจมากเลยนะเนี่ย อุ้ย
สามสาว
<laughs> อุ้ย
ฮาเลมฮาเลม
กูพูดไม่ออกเลยอ่ะ
โอ้พี่ก็เวอร์ไป
แต่วันนี้ต้องขอบคุณแซมมี่มากนะที่เป็นพิธีกร
ใช่
ใช
รับเชิญ
ค่ะใช่พี่ก็รับเชิญตั้ง
่ฉันก็อยากจะมาเซอร์ไพรส์หลอดอยากให้มีเพื่อนที่เธอรัก
ไม่
อุตส่าห์เทแฟนมาด้วย
ให้มาอยู่ในนี้อะไรอย่างเงี้ย
ไม่คือตั้งใจจะมาอยู่แล้วเพราะว่าเพื่อนแบบล้างอาถรรพ์แล้วอะเพื่อนแบบว่าแบบจากการที่เป็นโสด5 ปีอะก็คือเพื่อนมีแฟนแล้วว่าดีใจอย่างงี้
<laughs>
จะได้มีแฟนกับเขาสักทีเพราะปกติแบบตอนที่สมี่มีแฟนแอลลี่ก็ไปด้วยตอนที่แบบพี่นัทมาขับเอ้ย
ด้วย
เอ้ย
ไม่พูดดีกว่าอดีตละกันแอลลี่ก็อยู่ในแบบใน moment ด้วย
โมเมนต์ต่า
ใน
ใช่นี่ก็เลยแบบ
งๆ
ทุก
อยากมาเซอร์ไพรส์แอลอะไรอย่างเงี้ย
moment เจอแบบนู่นนี่ที่
จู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 เนาะ
จะได้
ไฮไลท์คลิป
โอเคนะคะวันนี้
นี้
ขอตัวไปปาร์ตี้ก่อน
ใช่ขอตัวไปปาร์ตี้ก่อนนะคะ
ไปปาร์ตี้กับเพื่อนๆนะคะ
สวัสดีค่ะ
อย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์และกด
สับตะไคร้กันด้วยนะคะ
Subscribe Subscribe ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่
โอเค
ช่อง
ะ
ค่ะ
รายการอะไรรายการอะไรเฮฮาภาษาตุ๊ดค่ะ
เฮฮาภาษาตุ๊ดค่ะ